สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรวย Channel ในคลิปนี้มาคำนวณสูตรมากลบบน ซึ่งมีด้วยกัน 3 สูตรครับ มาเริ่มกันนะครับ สูตรนี้เริ่มคำนวณตั้งแต่งวดที่ออก 261 ครับ นำงวดที่ออก 261 ครับ มาเขียนแบบนี้ครับ 261 จากนั้นครับ2บวกเพิ่มอีกแต้ม1ครับ เป็น 2 3 3บวกเพิ่มอีก1ครับ ค่าเป็น4มา เขียนแบบนี้ครับ4บวกเพิ่มอีก1ครับ ค่าเป็น5ครับ ทีนี้ครับเราจะบวกเป็นคู่ๆครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับมีอยู่3คู่ครับ3คู่นี้ครับก็ เป็น3สูตรนั่นเองครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกครับ นำ2กับ3ครับบวกกันได้เลยครับ สูตรที่1ครับ อยู่ด้วยกัน3สูตรครับสูตรที่1ครับ2บวก3ครับ เป็น5ครับ สูตรแรกครับผลคำนวณที่ได้ครับมีค่าเป็น5ต่อที่สูตรที่2ครับ6บวก4ครับ ค่าเป็น0ซึ่ง2สูตรนี้ครับเป็นสูตรเด่นตัวเดียวครับต่อด้วยสูตรที่3ครับ นำ1บวก5ครับ เป็น6ครับ มาต่อกันครับ1บวก5เป็น6ครับ แบบนี้ครับสูตรที่1สูตรที่2ครับผลคำนวณที่ได้ครับ สูตรแรกมีค่าเป็น5สูตรที่2มีค่าเป็น0ครับต่อที่สูตรที่3นะครับ นำ2เลขนี้บวกกันมีค่าเป็น6ใช่ไหมครับ6ตรงนี้ครับ บวกแบบนี้ครับนำ1บวกกับ6อีกครั้งครับ นำ6ตัวนี้บวกกับเลข1ตัวนี้ครับ6บวก1เป็น7ครับ7ตัวนี้ครับ จับกับสูตรเฉพาะครับสูตรเฉพาะของ7จะมีค่าเป็น0 0บวกเพิ่มอีก5ครับ ได้ตัวเด่น3ตัวครับสูตรที่3นี้ครับเป็นสูตรเด่น3ตัวมาตัวนั่นเองครับ ผลคำนวณที่ได้ครับสูตรที่3นี้ครับ705ครับ ทีนี้ครับ ก็นำมาจับกบได้ครับ ซึ่งจะได้ชุดโต๊ดครับ50จะได้507แบบนี้ครับ500ครับ505ครับ ทั้งหมดนี้ครับ จะได้3ชุดโต๊ดครับ แบบนี้นะครับ สูตรที่1สูตรที่2ครับก็จะได้ตัวเด่น ที่5กับ0ครับ สูตรที่3ครับเด่น7 0 5ครับ มาดูครับเลขที่ออก งวดที่ออกคือวันนี้ครับ ออก750นั่นนะครับ เลขที่ออก750ครับ นำ30นี้ครับมาประกบครับ ซึ่งจะได้ชุดโต๊ดครับ เข้าที่ ชุดนี้ครับ นี่ครับออก750นี่ครับ507ครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับนำมาจับชุด3ตัวบนครับจะได้3ชุดโต๊ดนั่นเองครับ มาต่อกันที่งวดที่2กันเลยครับ นำงวดนี้ครับงวดที่ออก750นี้ครับ นำมาคำนวณครับ750แบบนี้ครับ จากนั้นครับนำ7บวกเพิ่มอีก1ครับ7 8 8เป็น9 9เป็น0แบบนี้ครับ ก็มา บวกครับ ตามสูตรครับ7บวก8ครับเป็น5ครับ สูตรแรกครับได้ที่เลข5ครับต่อด้วยสูตรที่2ครับนำ5บวก9ครับ มีค่าเป็น4ครับ นี่นะครับ มาต่อที่สูตรที่3ครับนำ0 0บวกกันนะครับ0บวก0มีค่าเป็น0จากนั้นครับนำ แบบมาบวกแบบนี้ครับ0บวก0แบบนี้นะครับมีค่าเป็น0 0ตัวนี้ครับจับกับสูตรเฉพาะครับสูตรเฉพาะของ0จะมีค่าเป็น7ครับตามนี้นะครับ จะได้0 7 7บวกเพิ่มอีก5ครับค่าเป็น2สูตรเด่น นะครับสูตรที่3ครับเป็นสูตรเด่น3ตัวครับ สูตรเด่น3ตัวครับ จากนั้นครับก็นำมาจับชุดโต๊ดกันครับ จะได้5 4 0 5 4 0ครับ ก็5 4 7 5 4 2ครับ เนี่ย ก็มาดูครับ เลขที่ออกครับ เลขที่ออกคืองวดนี้นะครับ ออก475ครับ ออก475มาดูครับใน3ชุดนี้ครับซึ่งสูตรที่1สูตรที่2นะครับเป็นสูตรเด่นตัวเดียวครับก็ เป็นสูตรที่มา ทั้ง2สูตรครับเด่น5 4มาทั้ง5 4นะครับก็ออก475ครับเข้าที่ชุดนี้ครับชุดโต๊ด547ครับ นี่ครับ เป็นสูตรเด่นนะครับไม่ใช่สูตรปากหลานนะครับ ก็ตามนี้นะครับมาต่อกันที่งวดที่3ครับ ก็นำงวดที่ออก475นี้ครับ แบบนี้ครับ จะนำ4บวก5ครับ เป็น9สูตรแรกครับได้9ครับสูตรที่2ครับนำ7บวก6ครับเป็น3สูตรที่1สูตรที่2ครับได้ตัวเด่น9กับ3ครับ ต่อด้วยสูตรที่3ครับ นำ5บวก7ครับ ค่าเป็น2แบบนี้ครับ2ตัวนี้ครับบวกกับได้5ครับ5บวก2อีกครั้งครับ5บวก2เป็น7ครับ7จับกับสูตรเฉพาะครับมีเป็น0 0บวกเพิ่มอีก5ครับจะได้705นั่นเองครับ สูตรที่3ครับเป็นสูตรเด่น3ตัวนะครับ แต่งวดแรกเลยครับ นี่ครับ ก็นำทั้ง3สูตรครับมาจับชุดโต๊ดครับ ซึ่งจะได้9 3 7 9 3 0 9 3 5ครับ9 3 5 3ชุดเท่านั้นครับ สำหรับสูตรนี้นะครับ ออก งวดที่ออกครับ ออก9 3 5ครับ ครับใน3ชุดนี้ครับ เข้าที่ชุด935ครับนี่ครับ ในงวดล่าสุดครับซึ่งสูตรนี้ครับเข้าตรงๆครับ935ตรงๆครับ นะครับในงวดที่3ครับ มาดูครับย้อนกลับมาดูสถิติของสูตรนี้ครับ ก็เข้ามาติดกัน3งวดครับ ตั้งแต่เริ่มคำนวณครับ2งวดนี้ครับเข้าชุดโต๊ดนะครับ เข้าโต๊ดครับ ต่อมางวดที่3ครับ เข้า3ตัวตรงครับ ออก935คำนวณได้935แบบนี้นะครับ ซึ่งสูตรที่1สูตรที่2นี้ครับเป็นสูตรเด่นตัวเดียวครับมาทั้ง2นะครับจากสถิติครับก็เข้ามา3งวดติดครับ นะครับ ก็ส่วนสูตรที่3ครับเป็นเด่น3ตัวมาตัวครับ งวดแรกครับก็เข้าที่ตัวเด่น นี่ครับ มาครบเลยครับ สูตรที่3นี่ครับ ออก750ครับ มาทั้ง3ตัวเลยครับ ซึ่งสูตรมันครับเลขมันชนกันครับ ต่อด้วยงวดที่2นี่ครับออก475ก็ใน3ตัวนี้ครับเข้าที่ตัวเด่น7ครับ ต่อมางวดที่3ครับงวดที่ออก935นี่ครับ ใน3ตัวนี้ครับเข้าที่ตัวเด่น5ครับ แบบนี้นะครับ มาดูครับในงวดประจำวันที่1ตุลาครับ ซึ่งนำ เลขที่ออก935ครับ นำมาคำนวณนะครับ9 3 5จากนั้นครับนำ9บวกเพิ่มอีก1ครับเป็น9 0 0บวก เพิ่มอีก1ครับ เป็น1 0 1 2จะได้แบบนี้ครับ มาเริ่มกันที่สูตรที่1ครับ9บวก0ได้เลยครับ9บวก0มีค่าเป็น9ครับ สูตรแรกครับได้9ครับสูตรที่2นำ3บวก1ได้เลยครับ3บวก1เป็น4ครับ สูตรที่1สูตรที่2เป็นสูตรเด่นตัวเดียวครับ ได้แล้วครับ9 4ครับ มาต่อกันที่สูตรที่3ครับ5บวก2เป็น7ครับ7บวก กับ5อีกครั้งครับนำผลลัพธ์ที่ได้ครับนำมาบวกแบบนี้อีกครั้งนะครับ5บวก7ครับ ค่าเป็น2 2จับกับสูตรเฉพาะครับ2จะได้2 4 9ได้นี่ครับ สูตรที่3นี้ครับผลคำนวณที่ได้2 4 9นั่นนี่ครับ ซึ่ง2 4นี้ครับจับกับสูตรเฉพาะนะครับท่านเรานำ ผลลัพธ์เป็น4ครับ ค่าตัวนี้ครับต้องเป็น2ครับถ้าค่าตัวนี้เป็น2ค่าตัวนี้เป็น4นะครับ9ตัวนี้ครับก็มาจากนำ4บวกเพิ่มอีก5ครับมีค่าเป็น9แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นสูตรเฉพาะนะครับ2เลขนี้ ทีนี้ครับเราก็จะมาจับชุดโต๊ดกันครับ ก็สูตรนี้ครับ สูตรเด่นตัวเดียวครับก็ยังเข้ามา3งวดติดครับ ถ้างวดนี้ครับ9กับ4มาด้วยกันครับก็จะได้ชุดนี้ครับ9 4 2 9 4 4ก็9 4 9ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ครับ จะได้3ชุดเท่านั้นครับ สูตรนี้เลขไม่เยอะนะครับ3ชุดเท่านั้น ถ้าสังเกต ดูดีๆครับ สูตรที่1สูตรที่2ครับและสูตรที่3นี้ครับ จะเห็นได้ว่าเลขที่ชนครับ คือเลขนี้ครับ4กับ9มาชนกับ ในสูตรที่3ครับ4 9ครับ ถ้างวดนี้ครับถ้างวดนี้ ผมเชื่อว่างวดนี้ครับ4กับ9ครับ มีโอกาสสูงครับที่จะมา1ตัวถึง2ตัวได้ครับในงวดนี้เป็นงวดที่4นะครับ งวดนี้เป็นงวดที่4แล้วนะครับ ก็ย้อนกลับมาดูอีกครั้งครับ เข้ามา3งวดติดนะครับ สูตรนี้นะครับจึงสูตร ที่มาครบละมาครบบนครับสูตรนี้เป็นสูตรมาครบบนครับนำมาจับกันแล้วจะได้3ชุดโต๊ดครับ ซึ่งงวดล่าสุดนี้ครับ เข้า935ตรงๆครับ นำมาจับประกบครับเห็นไหมครับ ในงวดนี้ครับโอกาสที่เปลี่ยนไปได้สูงนะครับ9กับ4ครับ แล้วก็ ย้อนกลับมาดูครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรนี้ลงให้ไปแล้วนะครับสูตรเด่นบน2ตัวมาตัวครับสูตรนี้ครับ งวดนี้มั่นใจได้ครับ3ตัวบนตรงนี่นะครับงวดนี้ครับผมจะพยายามครับจะจับให้ แม่นๆครับ ก็ สำหรับสูตรเด่นบน2ตัวมาตัวครับ ในงวดนี้ ที่คำนวณได้ครับจะเด่นที่2กับ4นะครับ2กับ4นี่ครับถ้ามาจับกับสูตรนี้นะครับสูตรที่มาครบบนครับ ใน2ตัวนี้ครับมาอยู่ในนี้หมดเลยครับ มี2มี4ไหมครับ เป็นสูตรเด่น2ตัวบนครับ2ตัวมาตัวครับสถิติสูตรนี้ครับก็7งวดติดครับ ซึ่งในงวดนี้เป็นงวดที่8นะครับ2 4ครับจับกับสูตรเฉพาะนะครับเห็นไหมครับ ก็ตรงนี้นะครับก็ในส่วนนี้ก็โอกาสสูงครับหรืออาจจะมา3ตัวตรง แบบ งวดที่แล้วก็ได้นะครับแบบงวดก่อนครับ935ซึ่งเป็นไปได้สูงนะครับ ในงวดนี้ครับก็จะเน้นที่ชุดนี้นะครับ ก็โอกาสที่จะเบิ้ลหามสูงนะครับในงวดนี้ก็ถ้าชอบหามในงวดนี้ก็เลขนี้นะครับถ้าชอบเบิ้ลก็คือชุดนี้ครับ944 949ครับ ก็ นี่ครับจะเน้นไปที่2ชุดนี้นะครับ เป็นงวดที่1ตุลานะครับ ถ้า เพื่อนๆสมาชิกถูกใจใน3ชุดนี้ครับจัดไปได้ครับ จัดชุดลอตเตอรี่ไว้ได้เลยนะครับ ก็ ย้อนกลับมาดูสถิติ ผลงานงวดที่ผ่านมาครับ ก็คือสูตรนี้ครับสูตรมาครบบนสูตรนี้นะครับก็ที่ลงให้ไปนะครับสูตรนี้เป็นสูตร ไม่สามารถที่คำนวณต่อได้นะครับสูตรนี้ก็งวดที่ผ่านมาครับผลคำนวณที่ได้ครับจะชนกันที่นี่ครับ5ครับ ซึ่ง5นี่ครับกลับมาครับกลับมาปักหลักที่หลักหน่วยอีกครั้งครับ ก็ส่วนสูตรนี้นะครับสูตรเด่น3ตัวครับ ไปออกล่างนะครับ072ครับไปออกล่างครับแต่ก็07ครับไปออก3ตัวครับข้างหน้ารางวัลที่1ครับ ครับ070 935แบบนี้ครับ0กับ7ครับ ไปมาในตำแหน่งหลักพันหลักหมื่นครับ ก็ในสูตรนี้ก็ต้องขออภัยนะครับแต่สูตรที่ชนกันครับมักจะมาครับถ้าเพื่อนๆสมาชิก จับ สูตรครับถ้าจับสูตรถูกนะครับก็น่าจะเฮกันนะครับ ก็อีกอย่างครับ สูตรนี้นะครับสูตร10ชุดตรงครับสูตรนี้ก็ถ้าชุบ ก็ผมก็จะเน้นไปที่3ชุดนี้ครับปรากฏว่าข้าวที่ชุดนี้ครับ2ตัวบนครับตรงๆครับ ออก935เข้าที่ชุดนี้ครับ35ครับ นี่ครับ ก็จะเน้นไปที่908ครับ908ครับไปออกล่างแบบนี้ครับ90ชุดสรุปผมอาจจะสรุปไม่แม่นนะครับก็ดังนั้นครับสมาชิกนำไปจับประกบกันดูนะครับ ก็นำไปเทียบกันหลายๆสูตรที่ผมลงให้ไปนะครับ งวดประจำวันที่1ตุลานี้ครับผมจะพยายาม จับให้แม่นๆนะครับก็ติดตามไว้ได้เลยนะครับ ก็สมาชิกที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผ่านๆไปได้นะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณสมาชิกที่เข้ามาติดตามรับชมรวย Channel แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ